สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะอยู่ด้วยกันที่นี่กับภายในงาน Commart Best Deal 2023 ค่ะ ซึ่งงานนี้จัดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและก็จัดยาวเรื่อยไป จนถึงในวันที่ 3 ธันวาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ งานนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 วัน แล้วก็จะไม่พลาดนะคะกับบูธของ MSI ค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และมีเทคโนโลยีนะคะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ MSI อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ สำหรับโซนโน้ตบุ๊กนะคะเราก็จะมีโน้ตบุ๊กนะคะของ MSI ด้วยกันหลายซีรีส์ด้วยเช่นกัน แล้วก็มาพร้อมกับ dealer ของเราด้วย สำหรับในรุ่นนี้ค่ะเราอยู่ด้วยกันค่ะนะคะกับในรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Stealth 16 นะคะ Mercedes-Benz AMG Motorsport นั่นเองค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับรูปโฉมนะคะแบบว่ามีความสวยงามของยานยนต์ค่ะ ระดับแบบยนตกรรม Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับซีรีส์นี้นะคะ เราก็จะมีของแถมที่เป็น Limited Edition ด้วยเฉพาะในรุ่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระเป๋านะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Flash Drive ค่ะ และก็รวมไปถึงค่ะ นี่เลยค่ะกับยนตกรรม Mercedes-Benz นะคะ AMG GT3 นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับโซนนี้นะคะในบูธของ MSI ภายในงาน Commart ของเรานะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่คุณสามารถนำโน้ตบุ๊กเนี่ยมาอัปเกรดได้นะคะ ซึ่งสามารถมาติดต่ออัปเกรดตัวเครื่องได้เลยค่ะ โซนทางด้านนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบริการในด้านของการอัปเกรดอยู่นะคะ อยากจะเพิ่ม SSD อยากจะเพิ่มเรื่องแรมต่างๆ สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็สำหรับฝั่งทางด้านนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีอีกหนึ่งจุดค่ะ ไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ เพราะว่าในทุกซีรีส์และในทุกรุ่นนะคะของโน้ตบุ๊กของ MSI ค่ะ ก็จะมีของแถมอยู่แล้ว สามารถมารับของแถมได้ที่จุด redeem ค่ะ ค่ะแล้วก็ข้ามฝั่งมาทางด้านนี้กันบ้างนะคะ เราก็ยังคงอยู่ด้วยกันที่บูธของ MSI อยู่นะ แต่ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นฝั่งทางด้านของโซน DIY ค่ะ เราจะมีคอมเซ็ตคอมประกอบนะคะ จะมีตั้งแต่ตัวเมนบอร์ด motherboard นะคะ หรือว่าจะมีพวก power supply ต่างๆนะคะ แล้วก็การ์ดจอกราฟิกการ์ดตัว VGA ค่ะ มีตัว rare item ที่สุดด้วยก็อยู่ด้วยกันที่บูธของ MSI ค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งโซนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนในส่วนของโซน productivity นะคะ เป็น business solution ค่ะ ให้ได้เลือกรับกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัว desktop นะคะ all in one นะคะ เป็น business นะคะ productivity ของเราค่ะ และแน่นอนค่ะที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เราก็จะต้องมีหน้าจอมอนิเตอร์นะคะ วันนี้สำหรับหน้าจอมอนิเตอร์จาก MSI ค่ะรองรับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นค่า frame rate นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการประมวลผลการแสดงผลนะคะ ระดับแบบ 4K แบบ Ultra นะคะ ก็จะมีให้เลือกรับด้วยอยากจะได้หน้าจอแบบ curve อยากจะได้หน้าจอแบบโค้งนะคะ หรือว่าอยากจะได้หน้าจอตอบโจทย์กับการใช้งานที่สามารถหมุนได้แบบ 360 องศาเราก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้มาได้เลยที่บูธของ MSI ค่ะ